800 บาทครับ
มาจากสายนาคูนะคะ
สายนาคูณนะครับ14วันที่14โอเคนะคุณสมควรหงโยกครับ
ค่ะมาจากสายนาคู ใช่ใช่
ทั้งหมดนะฮะรวมคุณต้นคุณสมควร รวม 4,800 บาทครับขอให้คุณต้นทานข้าว
สาธุ นะ
คุณพิมพาครับ พระอาจารย์ให้ไปรับของดีครับคุณพิมพานั่งลงครับ ครับต่อไปผมนะครับท่าน
เรียนเชิญคุณขันตีด้วยนะคะ
ขอหลวงพ่อเชิญคุณขันตีมารับของดีก่อนแล้วก็ค่อยไปทานข้าวครับคุณขันตี เชิญครับ
คุณขันตีอาก้านะคะวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ
น้องพลอยครับผมน้องพลอยเข้ามาน้องพลอยด้วยนะหลวงพ่อ ลูกสาวคุณขันตี ก็น้องพลอยมาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ขันตีครับผมเชิญครับ นี่นะฮะ ประธานพระป่าสาย KKK มอเตอร์ทวีกิจมอเตอร์นะครับ
โอ้โมทนากับคุณขันตีด้วยเนาะสาธุค่ะ
พระป่าของคุณขันตีอ่านกล้าด้วยนะคะ เราจะแห่พระป่ากันนะ อ่อนซ้อนพาตุ๊กตาไปข้างหลังพี่จ๋าพี่จ๋าระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี นั่งกันเป็นวง ชุนยงหนุ่มสาวมากมีที่พูดที่ผ่านไปกับพี่อดีตยังมีให้เจ้าฟัง ใจ สัญญาไว้ประสงค์การแล้วตัวยากก็ตัวอยู่ไกลเคียงกัน แต่เราก็ละเหมือนตั้งสังหรณ์ตอนเพียงสดปีนายตั้งบังเว้นถึงขนาดที่ไปเกินขลังเสียงตั้งคำสัญญาว่าเว้นไปแล้วมันจากนั้นจนพฤษภาเลยจากเมษาไม่มีกล่าวกล่าวคอยคอยคอยจนใจลอยแล้วไม่ได้เรื่องกล่าวฟ้าฝนก็เริ่มถึงกล่าวตั้งเขามองเห็นเสมอ เสียงฟ้าเปียงมันผ่าลงกลางใจ น้ำตาน้องร้องไห้คิดไปหวนถึงปีหลัง เมื่อสงกรานต์ข้าเขาคงเอาใจ ต้องภาวะผวังน้ำตาไหลหลั่งดูสายฝน พรำอันความช้ำหมดทำที่กระตามสร้างมาคือจอดตนาเสมอดำสำใจโอ้จูไก่ส่วนที่ทรมานป่าสงกรานต์ที่นุ่นใจไก่ชื่อเจ้า วอนเบากราบแม่ธรณีใจดวงนี้ทุกหนักหลังต่อเรือเมื่อสงกรานต์ชาวบ้านนุ่มสาวจุนเจือ ต่างคนก็ทิ้งละเลือมีทุกเลือคือลูกคนเดียวเสียงบ่าวสาวร้องว่าอ่อนซ้อนซาเวทนา สุดฟ้าที่จะเป็นเดียวถ้าเขาเป็นกลมเป็นเกลียวเขาจะเฉลียวใจไหมแม่ ใจคนเดินสมาดำคือทางใจคนเดินสมาดำคือทางส่งการบอกการน้องปีแล้วกันมาปีนี้นาท่านบ่แม่นสงการขอละมันเดือนนะแม่นหญิงนกคนนี้แม่นหญิงนกคนนี้ หนูขอนะคะอย่าเพิ่งสาบหนูนะ ขอบคุณหลายๆค่ะโมทนาสาธุการด้วยค่ะ โมทนาสาธุการกับพระป่าท่านประธานอุปถัมภ์ท่านขันติอาจกล้านะคะ อุปถัมภ์เลยเรา ปิด ไม่รักสายตาอย่าได้มอง อย่าจ้องถ้าไม่คิดจริงใจ อยากแกล้งให้หัวใจอ่อนไหว ไม่รักแกล้งทำทำไม เพราะว่าหัวใจไม่ใช่เพชรคมโท อย่ามองมาใจไม่หวั่นเชื่อพันแล้วนอนตรองงมโบราณพูดคำนิยมว่าบานเป็นลมคมนั้นเป็นยา ปันใส่ฟ้าจะใช้มองมาที่ขึ้นสงคงคือผสมหันนมบ่ให้ดีน้ำยิ้มไม่ซ้ำหรือให้มองสนใจหาหัวใจพิจารณาตัวเองก่อนเด้อคุณพี่การมองนี่คนเฮาคิดใส่ภาษาใจบอกไว้มันคงที่ตา พี่จะสายตาน้องอ่อนอ่อนนอนน้องกลัวสายตาหลับหลับบ้านมันเหงามันเศร้าอยากเห็นแต่หน้า เพราะน้องไม่มีมายาเห็นใจเต็มหน้าไม่มีเล่ห์กลไม่รักพี่จะอย่ามองเพราะน้องจะไม่ต้องมองมนที่แม่ยากที่จนไม่อยากพบคนเป็นโรคแพ้สายตา ถ้าแก่จานบ่มีและแม่ว่าสิขอหมอเก่งโลกมันเก่งก็ไว้ทำให้เสื่อมโทรมกลมส้มทอหน้ากำจำนิ่งยิ้มให้เบ้าแห้งแห้งกระตื่นจะนอนให้สะอื่นโอตาเจ้ามันมอง ลองคิดดีรักไม่มีน้ำใจใจจริง อยากแอบยิงรักจริงไม่หลอกไม่ลวงพี่เอ๋ยจนอยากนั้นน้องไม่ ห่วงตอบรักพี่ล้นสวงรักพี่ลวงขอเชิญมองมา อย่ามองเพื่อสั่งคำเป็นไม่อยากจะเห็นแม้กระทั่งสายตาอย่ามองเพื่อทรมานอย่ามองเพื่อทรมานเลิกมองดีกว่าเสียเวลาฟรีๆ ตั้งตัวเอาเวลามองนี่จ้ะตั้งตัวเอาเวลามองนี่สั่งคุณความดีกันยังได้คือว่าเสียเวลาบ่จะจองบ่ลองพี่ กดไม่ต้องท่าใจไหลอย่างนั้นมาแล เอาตาจอง เป้าแรงด้วยกัน พี่จ๋าพี่จ๋าระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี นั่งกันเป็นวงงานชื่อองค์นุ่งสาวมาก ที่พูดที่ผ่านไปกับพี่อดีตจะมีให้เจ้าฟัง ใจ สัญญาไว้ประสงค์กันและตัวยากพอตัวอยู่ไกลเคียงฝั่งทุกคนแต่เราก็ลังเหมือนนั่งสังหรณ์ตอนที่หาที่ต้นปีไหนนั่งแบบเป็นเห็นขาหน้าเดินขาหลังเสียงตั้งหลักให้คำสัญญาเอาไว้พี่ไปแน่ จากนั้นจนพฤษภาเลยจากเวลาไม่มีข่าว คอยคอยคอยจนใจลอยและไม่ได้เรื่องราวฟ้าฝนก็เริ่มถึงเราทั้งเขามองเห็น เสียงฟ้าเปรี้ยงไม่ห่าง ใจ น้ำตาร้องไห้คิดไปหมดปีหลัง เมื่อสงกรานต์ขาดเขาคงเหงาใจ ต้องว่าน้ำตาไหลหลั่งโดยสายฝน เป็นคนเธอบ่ดังเดือดต่ำสร้างมาก่อน ผมจุได้ละสูงที่มาบาสงกรานต์ปีเป็นไปที่เจ้า มอนมอนมอนกราบแม่โทรณี ใจดวงนี้ ทุกวัน เมื่อสงกรานต์เจ้าบ้านนุ่มดำ ต่างคนละก็ยิ้มละเลือมีลูกคือลูกคนเดียว เสียงบ่าวสาวร้องอ่อนซ้อนมา เวทนา สุดกว่าที่จะได้เลี้ยว ถ้าเขาเป็นกบเป็นเลี้ยวเขาจะเฉลียวใจไม่แน่ ใจคนเลยจะมาดังคือทาง คนเลยจะมาดังคือทางสงกรานต์บอกกระทงมีแล้วผ่านมาปีหน้ากันก็แม่นสงกรานต์หัวน้ำเดือดเป็นผล แต่เห็นเอาคนดี